ปฏิบัติธรรม <coughs> เพราะว่ามันคนละเรื่อง เพราะว่าถ้า ถ้าปฏิบัติถ้ามาเบิ่งเจ้าของอีหลีถ้าดูตัวเองจริงๆ มันจะไม่มีอะไรที่เราสามารถควบคุมได้เลย ไม่มีเลย เพราะทุกอย่างเป็นผล ถ้าดูด้วยตัวสติ สติที่เริ่มตั้งขึ้นจริงๆ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปแทรกแซง นั่นคือสร้างขึ้น ยิ่งทำให้เพิ่ม หน้าที่เราที่เราทำได้อย่างเดียวคือตัวดู ดูอย่างเดียวหูซื่ออีหลีได้ มันสิเจ็บ มันสิไห้ มันสิตาย หรือมันสิยัง มันก็เป็นเรื่องของมันแล้ว อย่าลืมเด้ เฮามีกายเนี่ย กายเป็นความจริงตัวหนึ่ง เป็นความเจ็บขึ้นมาตัวหนึ่งที่ ที่มันมีเส้นประสาทที่เรารู้สึกได้ แต่ความรู้สึกข้างในตัวใจพี่ ตัวสำคัญคือตัวใจพี่ <laughs> อิหยังพี่นนท์ ถามกูแหน่ไหมไปบ่เป็นเด้อบัดนี้ ถ้ามีโทรศัพท์มาจอย <laughs> ถามมาเปรียว
ไอ้เปรี้ยวไปอ่าน คอมเมนต์ในใน TikTok ค่ะ มีคำถามหนึ่งเขาถามว่าอ่าความความรู้กับรู้สึกอันเดียวกันไหมคะ
ความรู้ก็รู้สึก
ใช่
ความรู้ตัวนี้ถ้าถ้าสิเว้าโดยภาษา มันก็ตัวเดียวกันล่ะ ถ้าถ้ารู้ซื่อๆเด้ ถ้ามันเป็นตัวรู้ซื่อๆเป็นตัวสติปัญญา เพราะมันก็ต้องอาศัยความรู้สึก แต่ถ้าสิไปแยกแบบรู้ที่ออกไปข้างนอก มันก็เป็นคนละอัน เพราะว่าตัวนั้นมันเป็นปัญญาทางโลก ตัวรู้ออกไปรู้ รู้เรื่อง รู้ราว รู้เป็นเรื่อง รู้เป็นราว ออกไปรู้ข้างนอกอะ รู้ที่มีเรื่องมีราวอะ แต่คนส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวนี้คือปัญญา แต่ปัญญาจริงๆกลับเป็นความรู้สึกตัวนะทีเนี้ย รู้สึกตัวโดยที่เห็น เห็นทุกอย่างทุกสภาวะทุกอย่างเกิดขึ้นเนี่ย ตัวนี้กลับเป็น กลับเป็นปัญญานะ <laughs> ไม่ใช่รู้หมดนะ ไม่ใช่ออกไปรู้ ไม่ใช่ว่ารู้ทุกเรื่องทุกอย่าง แต่รู้ในขณะปัจจุบันเนี่ย รู้ตัวเองเนี่ย รู้แล้วไม่เข้าไปเนี่ย
แม่ชีเจิ้นคะการที่รู้อยู่ข้างในเนี่ยข้างนอกมันก็รู้ไปในตัวไหมคะ
จั่งใดก็
หมายความว่าเวลาที่เราอย่างสภาวะที่แม่แม่ชีเจิ้นพูดถึงอะค่ะรู้อยู่ภายในรู้สึกตัวอยู่ข้างในเนี่ยแต่ข้างนอกก็รู้อยู่เหมือนเดิม
รู้คือเก่า เพราะว่ารู้ตัวนี้มัน มันสิเป็นรู้ รู้กาย ความรู้สึกถึงกายเกิดขึ้น แล้วก็เห็นอารมณ์กับความคิดไปนำ ควบคู่กันไป มันรู้ควบคู่กันไปเลย เสียงบ่มีเสียงหมด <laughs> ออกงานหลาย <laughs> จักว่าสิเว้าหยังดอก คันมาแนวนี้เว้ายากยาก เจ็บหัว มึงบ่มีแนวถามกูบ่ใหม่ แม่ <laughs> แม่คุยกับหนูหน่อย
อือฮึ ก็อยู่ด้วยกัน ที่ว่าเราเราเราจะรู้แล้วให้เกิดความความเป็นกลางในการรู้แล้ว
หนูไม่ได้ยินเลย
ไม่ไม่ไปรู้สึก ไม่ไม่ไปรู้สึกไม่คิดต่อเนี่ยเราจะเราจะมีวิธีการ
เขาบ่ได้ยินจัน
เอ่อคุณแม่ถามว่าเมื่อเมื่อยังไงนะคะ
เวลาเราเรารู้แล้วเรามักจะไปคิดคิดต่อตามเนี่ยคือเราจะมีวิธีการทำยังไงที่จะให้ไม่ให้เราไป
คือเขาถามว่าคือเอ่อเมื่อเขารู้เหมือนแบบเขาคิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะทำยังไงไม่ให้มันคิดปรุงไปต่อค่ะ
สิ่งแรกที่เราต้องมีคือหลัก หลักก็คือลมนี่เอง หลักใจจริงๆคือลมนะ เมื่อใดที่เรารู้ลมต่อเนื่อง เราอย่าไปยุ่งกับความคิด แต่เวลามันคิดให้รู้ รู้โดยที่กลับดึงกลับมาฐาน สมมุติแม่คิดขึ้นปุ๊บ หายใจ หายใจไปเลย หายใจเข้ายาวเลย เอาความรู้สึกกลับลมกลับเลย มีความคิดผุดขึ้น ดึงกลับลม นี่แหละ นี่แหละคือรู้ รู้ตัวนี้จะไม่มีคำพูด แต่ แต่ความรู้สึกจะสัมผัสกลับมาที่ลมเลย แล้วลมตัวนี้จะค่อยๆตั้งขึ้น ตัวสติจะค่อยๆตั้งขึ้น ตัว ตัวนี้ก็จะค่อยๆจางลงจางลงหมดกำลังลงโดยอัตโนมัติ แต่มันไวมาก <laughs> แต่เราอย่าขี้เกียจรู้นะ คิดร้อยครั้งให้รู้ร้อยครั้ง คิดพันครั้งรู้พันครั้ง ไม่คิดก็รู้ อยาก มันอยากสงบ อยากอะไรคือรู้ รู้ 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 แต่ส่วนใหญ่พอถึง พอ พอพูดถึงการหยุดคิด เราก็จะคิดซ้อนว่าไม่ให้มันคิด อ่า เราก็จะไปทำกระบวนการโดยที่ไม่ให้มันคิด ไปบล็อกความคิดซะ อันนั้นคือ คือทำเหตุผิด แต่คำว่าหยุดคิดในที่นี้ก็คือเราอยู่กับลมไปเรื่อย เมื่อใดที่ ที่ลมกับสติตั้งมั่นขึ้น อันนี้จะค่อยๆลดกำลังลงโดยปริยายความคิด หน้าที่ของเดียวของเราก็คือทำ ทำลมอ่ะ ให้ต่อเนื่อง เมื่อใดที่เหตุมากพอผลมาเอง <laughs>
เวลาเรา
จัน
ถามต่อว่าไงนะคะ
คือบางทีเวลาเราถ้าเราปฏิบัติเนี่ย บางทีมันก็เหมือนกับจะจะพอคุมคุมได้ว่าให้ให้มันไม่ฟุ้งซ่านแต่บางบางทีมันพอมันหลุดออกไปปุ๊บเนี่ยบางทีมันเหมือนตื่นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยเราควรควรหยุดไหมหรือว่าเราพยายามปฏิบัติต่อเนื่องแล้วก็ดึงมาให้รู้อยู่ที่ลมหายใจเราเหมือนเดิม
อ่าเขาถามว่าคือเวลาสมมติว่าเวลาปฏิบัติไปเนี่ยเกิดความคิดหรือความฟุ้งซ่านเอ่อมันก็จะกระจายไปเลย
มันเหมือนหลุดออกไปเลย
หามันหลุดไปเลยทีนี้เขาต้องทำยังไงในการเอ่อคือเข้ามาทำยังไงต่อ
ก็ดึงกลับลม
กลับมามาหายใจ
ทำคือถ้าถ้ามันรู้ว่ามันไปปุ๊บมันจะกลับถ้าเราทำลมบ่อยๆ ถ้าเรารู้ทันปุ๊บมันจะกลับเองแต่แต่ใหม่ๆเราอาศัยการดึงลมก่อน เราเมื่อใดที่เรารู้ว่าเฮ้ยมันคิดไปแล้วนะเนี่ยเราก็ดึงลมเลย หายใจเข้ายาวๆเลยหายใจเข้ายาวเพื่อ เพื่อชะลอตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ดับในทันทีเดียวมันก็จะมีช่องว่างที่ถ้าสติเรากับลมไม่ ไม่แน่เป็นอันเดียวกันมันจะมีช่องว่างให้มันคิดได้อีกนะ <coughs> จับลมเป็นหลัก เอาลมให้ต่อเนื่องถ้ามันยังไม่ได้หายใจให้แรงขึ้น อ่าถ้ามันยังไปเรื่อยๆอีกกั้นลมเลย ทำทุกแง่ทุกมุมแต่อย่าไปยุ่งกับความคิด <laughs> ว่าสิบอกอย่างขึ้นบ่ออกเลยไหมหัวแน่นตึ๊บเลย
มีคำถามนะคะ คำถามจากคุณวิชยาถามว่าจิตที่รู้ทันอารมณ์ที่จะเกิดขึ้นเช่นรู้ว่ากำลังจะโกรธแต่ไม่แสดงโกรธแบบนี้เรียกว่ามีสติหรือมีตัวรู้ครับ
มันคือตัวเดียวกัน ถ้าเรารู้ทันมันจริงๆมันจะยังไม่เป็นความโกรธแต่มันจะดับไปก่อน ถ้าเรารู้รู้รู้ทันเพราะเมื่อใดที่เราอยู่กับลมมากๆความโกรธขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะลมที่แรงขึ้น พอลมแรงขึ้นปุ๊บตัวสติเนี่ย เข้ามาปรับลมในร่างกายแล้วมันก็จะเห็นแล้วว่ามันอาการมันมันเห็นอาการปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาในหัวใจ มันจะร่างกายจะทำปฏิกิริยาเวลามีอารมณ์ เบิดละเบิดละบ่
ไม่ค่ะแสดงว่าการปฏิบัติธรรมถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหม่หรือว่าผู้ที่ก้าวเข้ามาเนี่ยถ้าใครที่อยากจะศึกษาแล้วก็อยากพัฒนาอย่างก้าวกระโดดวันนี้คือเหมือนกับว่าเราคิดมาทั้งชีวิตแล้วอะไรเงี้ยถ้าอยากจะปฏิบัติจริงๆอ่ะแค่ลองทิ้งความคิดดูแล้วมาอยู่ที่อย่างที่แม่ชีเจิ้นบอกก็คือมีสติแนบกับลมหายใจ
ใช่พระเจ้าก็บอกลองลองเชื่อพระเจ้าลองทำแบบโง่ๆดูพระเจ้าสอนอานาปานสตินะไม่ได้สอนอย่างอื่น เมื่อใดที่เรามีสติ สติที่ตั้งมั่นขึ้นเราจะเห็นอารมณ์และความคิดแยกออก เราไม่ได้ไปนั่งคิดแยกมันนะแต่เราอยู่กับอารมณ์เราความคิดและอารมณ์จะแยกออกเองโดยอัตโนมัติ แยกธาตุแยกขันธ์จริงๆอยู่ตรงนี้ไม่ใช่คิดช่วยมันนะ แต่มันจะเห็นของมันขึ้นมาเองด้วยกำลังของ ศีลสมาธิปัญญา มันถึงจะดับอารมณ์ได้ ต่อให้เราไปนั่งคิดนั่งเดาคาดคะเนเอาคิดตัวนี้ขึ้นมาเอาคิดตัวนี้แก้มันก็ได้แค่พนักพิง แต่มันดับอารมณ์ไม่ได้จริง เพราะเมื่อใดที่เราตัวสติตัวนี้มีกำลังขึ้นมาแค่แม่หายใจเข้านิดเดียว ความรู้สึกจะเต็มตัวเลย แล้วหนักกว่านั้นเวลามันมันคิดขึ้นมาความคิดนี่จะเป็นตัว แค่ความรู้สึกขึ้นมา ความคิดเกิดขึ้นนี่เหมือนเป็นตัวชัยในหัวเลย เจ็บ <laughs> ร่างกายนี่สิเขาเอ่ยนี่หยังสีสเมนยุบยุบยับยับนะเขาเอ่ยนี่หยังฮะ กระตุกเออ เริ่มร้อนลมเริ่มร้อนเริ่มเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วเราควบคุมอะไรไม่ได้
อ่า
ร่างกายที่เราคิดว่าของเราจริงๆสุดท้ายเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะ
เราลองปฏิบัติไปถึงขั้นหนึ่งที่ศีลสมาธิปัญญาเป็นเองแล้ว ทำไมเราถึงควบคุมอะไรไม่ได้
เพราะมันมันควบคุมไม่ได้ตั้งแต่แรก แต่เราคิดว่าเราควบคุมได้ เราคิดว่ามันจริงๆแล้วถ้าเรามองด้วยจริงๆมันก็ควบคุมไม่ได้นะแต่ มันอยากกินเราก็พาไปกิน มันอยากนอนเราก็พามันนอนเราไม่เคยขัดเคยฝืนเลยเราไม่เคยเห็นตัวนี้เลยตัวสติเราไม่เคยมีเลย มันอยากอะไรขึ้นมาเราก็ทำตามหมด แต่วันหนึ่งที่มันมีขึ้นมามีมีความรู้สึกขึ้นมาเป็นความทุกข์ขึ้นมาเราไม่อยากเป็นแต่มันไม่หายอ่ะ มันจะอยู่กับมันมันยังไงทีเนี้ยมันก็จะเนี่ยแหละเรียนรู้ทุกข์ของจริง แต่เมื่อใดที่เรารู้ทุกข์เรียนรู้มันอะเรียนรู้มันบนลมนี่แหละไม่ได้เรียนรู้บนอย่างอื่น มันจะค่อยๆปรับหาวิธีการหาทางออกของมันเองจิต แต่มันต้องผ่านทุกข์จริงๆไม่ใช่แค่ในหนังสือไม่ใช่แค่ในที่อ่านมา พุทธเจ้าก็บอกชัดอยู่แล้วว่าเรียนรู้ทุกข์ แต่เราพอเจอทุกข์เรากลับไม่เรียนรู้ เราเรากลับไม่อยากทุกข์ แต่ทุกข์นี่แหละคือของดีเพราะมันไม่ทำให้เราเพลิน เมื่อใดที่มันรู้ทุกข์ทุกแง่ทุกมุมมันจะเจอทางออกจากทุกข์ เพราะอะไรเพราะมันจะเห็นเหตุ เหตุคืออะไรอ่ะเหตุก็คือตัวอยาก เขาไปแทรกแซงทุกข์นี่เอง อยากให้มันมีอยากให้มันดับ อยากให้มันหายเนี่ย แต่เมื่อใดที่เราเห็นเหตุแล้วว่ามันควบคุมอะไรไม่ได้ทุกข์กับดับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเรียนรู้ในกระบวนการของมันค่อยๆเรียนรู้ เราจะเห็นเลยว่าตัวแทรกแซงตัวที่เข้าไปจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง คือตัวเพิ่มทุกข์ คืออัตตานี่เองคือกิเลสนี่เองคือตัวตัณหานี่เอง
แล้วแล้วในทางธรรมอ่ะทำไมท่านถึงบอกว่าการสู้จริงๆอ่ะสู้ที่แท้จริงคือการยอมรับ
ยอมรับเพราะว่าจริงๆเราไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย ต่อให้เราพยายามแก้ไขมันก็มีเหมือนเดิม ยิ่งเรายิ่งดิ้นรนไขว่คว้าเพื่อที่จะออกจากตรงนี้อันนั้นยิ่งทำให้เพิ่ม มันคือมันทำจนสุดทางแล้วอะไหม เดี๋ยวมันก็ยอมรับของมันเองคือมันต้องดันจนสุด อยู่ดีๆจะบอกให้ยอมรับไม่มีทางมันต้องเรียนรู้ในขบวนการด้วยตัวนี้ของมันเองต่อให้ปากว่ายอมรับจริงๆใจมันก็ไม่ยอมหรอก เพราะสันดานแต่ละคนไม่เหมือนกัน เหมือนบอกเชื่อเชื่อเชื่อกูเชื่อหลวงตาเนี่ยไม่มีทาง มันก็เชื่อตัวเองอยู่วันยังค่ำ เพราะมองเข้าไปดูในใจของตัวเองได้เลย ถึงพูดอยู่บ่อยๆว่าให้เท่าทันมายาของมัน มันจะแสดงอาการหลอกเราสารพัด มันเป็นเหมือนเงาอ่ะ แต่เมื่อใดที่เรารู้จักมันจริงๆอ่ะ ต่อให้มันแสดงยังไงก็กูก็รู้แล้ว มึงไม่ต้องเปลี่ยนหน้ามามึงก็เป็นตัวเดิมอ่ะ <coughs> แสบคอ
มีคำถามจากคุณลี่นะคะ ขออนุญาตถามครับ ก่อนหน้าปฏิบัติอานาปานสติไปได้ระดับหนึ่งเห็นทุกอย่างชัดเจน แต่พอขาดความเพียรในการปฏิบัติ ทีนี้เราเห็นอารมณ์ความคิดได้ช้าจิตไม่ไปจับลมเหมือนตอนที่เพียร ขอกำลังใจในการปฏิบัติหน่อยครับ ผมเป็นนักศึกษาช่วงนี้ฝึกงานจัดการเวลาได้ยากครับ
ทำให้ต่อเนื่อง ทำให้ต่อเนื่องทุกคนมีโอกาสณตอนนี้เรายังพอมีโอกาสทำทำให้ต่อเนื่องอย่าให้มันเสียโอกาส เดี๋ยววันหนึ่งมันจะเสียโอกาสไป
คำถามจากคุณวีรวรรณนะคะ แม่ชีคะเจอสภาวะกายร้อนแล้วจางคายกลายมาเป็นร่างกายอุ่น มันจะเหมือนสภาวะที่หัวบีบไหมคะ เพราะสภาวะหัวบีบตลอด แล้วกายอุ่นจะอยู่หรือหายแม่ไม่สบายหรือคะ
<laughs>
เขาถามว่าเอาใหม่นะ เจอสภาวะกายร้อนแล้วจางคายกลายมาเป็นร่างกายอุ่น
เออ
มันจะเหมือนสภาวะที่หัวบีบไหมคะ
อ่า หัวบีบก็หัวบีบเลยมันสิบีบเลยร้อนก็คือร้อน แต่ตอนนี้หนูทั้งร้อนทั้งบีบใส่กัน <laughs> แล้วมันตลกกว่านั้นเวลามันร้อน มันร้อนครึ่งตัว มันสิร้อน มันสิร้อนแค่ช่วงหน้าเอิกนี่ขึ้นมาหาหัว แล้วก็ลมร้อน แขนขาบ่ร้อนเด้ แล้วเวลามันบีบขึ้นเทื่อละบาทเนี่ย เวลาเราพูดอะไรหรือเราทำอะไรแบบ แม้แต่หันไปอย่างเงี้ย ชำเลืองตาเนี่ย เป็นโตหมุนอยู่ในหัวเลย ความรู้สึกคือยังทอโปมือนี่โตมัน คือยังมันสิหมุนขึ้นมาให้หัวแบบปี้ออกเจ็บ เบิ่งไปคักๆกะจักแม่นไห้หรือแม่นน้ำตาแห้งย้อยปกๆแห้งบ่มีความรู้สึกว่าเจ้าของไห้ <laughs> มันเจ็บอะ
ต้องไม่ชี้แก้ยังไง แล้วการที่ไม่ชี้แจงไม่ชี้แก้ยังไง
แล้วข้างในนี่ก็สะท้าน
เออ
สะท้านขึ้นมาเทื่อละบาท
เขียนปัญหา โยมถามว่าแล้วอาการที่แม่ชีเจิ้นเป็นนะคะแม่ชีแก้ไขยังไงคะ
ไม่แก้ไขค่ะ มันเป็นของมันเอง เดี๋ยวมันก็หายของมันเอง ยิ่งแก้ไขยิ่งทำให้ยาว แต่หน้าที่เราคือปรับลม แต่มันจะร้อนสลับกับปิติ สลับกับเย็น หนูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรอก แต่มันเป็นอย่างนี้ เพราะมันมันออกมาพูดเนี่ยคือมันยังไม่ มันยังไม่ปรับกันเสถียรเต็มที่ แต่ก็ออกมาครูบาอาจารย์ให้ออกมาทำหน้าที่ตรงนี้ก่อน ก็ไปตามเหตุอะ
คุณสุวรรณานะคะบอกว่าเห็นหน้าแม่ชีเจิ้นแล้วรู้สึกปิติมากเหมือนอยากจะร้องไห้ทุกครั้งเลยค่ะแต่มีความอิ่มในใจมากในชีวิตไม่เคยเป็นมาก่อนเลยเจ้าค่ะทุกอย่างมีเหตุและปัจจัยจริงๆ
<laughs> ไม่เห็นค่ะแข้งเสียหาย
ให้แล้วหลายคน
คำถามจากคุณธนพลนะคะคุณแม่ถ้าเห็นทุกข์อริยสัจแล้วทำยังไงต่อครับ
มันก็จะหาทางออกของมันเอง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อใดที่เห็นทุกข์ เราก็จะเห็นเหตุของทุกข์ เมื่อใดที่เห็นเหตุปุ๊บ ขณะที่เห็นเหตุ ทุกข์จะดับ เมื่อใดที่เห็นความดับ เห็นนิโรธอะ เราจะมั่นใจได้เลยว่านี่คือทาง ว่าเราทำเนี่ยไม่ผิดเพี้ยน เพราะเราเป็นคนเห็นเอง เราไม่ต้องได้ไปนั่งไล่ท่องอริยมรรคมีองค์แปด แต่ศีลสมาธิปัญญาจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เป็นมรรคจิต ดับให้ดูต่อหน้าต่อตา ไม่ใช่เรื่องของอนาคต ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของเดาไปมืดๆคำๆ ว่าตายแล้วถึงจะต้องไปเห็น มันต้องเห็นในขณะเป็นๆเนี่ย จะเป็นอะไรก็ต้องเป็นเลย ต่อให้มันมีทุกข์มาอีกเราเห็นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำอย่างเดิม เรารู้ช่องทางรู้ล่องทางเดินของมันแล้ว ทุกข์มาร้อยครั้งเราก็ทำเหมือนเดิมเนี่ย แต่ความกระสับกระส่ายในใจที่เข้าไปแทรกแซงอาการมันจะลดลง